สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่จะทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ ที่มีไอคอนลอยออกมาแบบนี้ แล้วเราก็หยิบไอคอน ขึ้นมาแล้วเอาแว่นตามัน แบบนี้ แบบนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ น้องๆก็สามารถทำได้ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำยังไง ไปกันเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะ น้องๆจะต้องไปหาดูไอคอนก่อนนะคะว่าเราจะใช้ไอคอนตัวไหน น้องๆอาจจะเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อที่จะไปหาดูไอคอนก็ได้นะคะ ดูว่าเรามีอุปกรณ์เหมือนไอคอนตัวไหนบ้าง อย่างของพี่นะคะ พี่จะใช้ไอคอนใส่แว่นตาอันนี้ค่ะ เพราะว่าพี่มีแว่นตาอันนี้ และพี่ก็ใช้ไอคอนที่เป็นมงกุฎอันนี้ค่ะ เพราะว่าพี่มีมงกุฎ ส่วนน้องๆนะคะ ก็ลองไปหาดูนะ ว่าในบ้านของเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่คล้ายๆกับตัวไอคอนเหล่านี้ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ ทั้งหมด สอง ตัว เราก็จะต้องไปดูตัวอื่นด้วยนะคะ ว่าเอาตัวไหนบ้าง ถ้าจากคลิปตัวอย่างของพี่นะคะ จะมีตัวแรกที่พี่ไม่เอา ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองที่พี่ไม่เอา ก็จะเป็นตัวที่สอง และตัวที่สามที่เป็นไอคอนใส่แว่นตาอันนี้เราเอาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่สามแล้วพอพี่หยิบไอคอนที่ใส่แว่นตาขึ้นมาแล้ว พี่ขโมยแว่นตาไอคอนออกมา มันก็จะกลายเป็นไอคอนอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมคะน้องๆก็ไปหาไอคอนที่หน้าตาค่อนข้างที่จะเศร้าหน่อยก็ได้นะคะ อย่างพี่ก็ใช้ไอคอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่สี่ ต่อมาก็จะเป็นไอคอนตัวที่ห้า ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เราไม่เอา แล้วก็ตัวที่หกก็จะเป็นอันนี้ค่ะ พี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน และสุดท้ายค่ะ อันที่เจ็ดก็จะเป็นอันที่พี่เอาก็คือมงกุฎอันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะใช้ไอคอนทั้งหมด เจ็ด ตัวค่ะ โดยจะเอาไอคอนสองตัวนี้เป็นไอคอนที่เราเอา แล้วก็ไอคอนตัวนี้นะคะ เป็นไอคอนหลังจากที่เราขโมยแว่นตามันออกมา และอีกสี่ตัวตรงนี้ก็คืออันที่เราจะปัดทิ้งปัดทิ้งนะคะ น้องๆก็ลองไปวางแผนและออกแบบดูนะคะว่าน้องๆจะใช้ไอคอนตัวไหนบ้าง เมื่อเราเลือกไอคอนได้แล้ว เราไปทำการถ่ายกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า
นี่นะคะเราก็ทำการถ่ายคลิปนะคะ โดยพี่จะทำเป็นปัดมือนะคะ นี่ปัดมือครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ปัดมือครั้งที่สอง เสร็จแล้วหยิบไอคอนมานะคะ ทำเป็นจะใส่แว่น เราจะต้องให้มีอีกคนนึงนะคะ ส่งแว่นให้เราแบบนี้ โดยตัวเราจะต้องอยู่ที่เดิมนิ่งๆนะคะ แล้วก็เอาแว่นมาใส่ค่ะ แล้วก็เอาไอคอนออกไป แล้วก็ปัดมือค่ะ แล้วก็ปัดมือ ทีนี้ก็หยิบไอคอนนะคะ ก็จะเป็นมงกุฎ ก็ต้องมีคนเอามงกุฎมาให้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยจ้า พี่ก็ใส่มงกุฎแล้วก็จบคลิปค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปเราก็ไปตัดต่อกันเลยค่ะ แอปพลิเคชันที่พี่จะใช้ตัดต่อในวันนี้ก็คือ KineMaster เหมือนเดิมค่ะ น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีใน Play Store เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่ KineMaster แล้วกดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ เพื่อสร้างคลิปใหม่ แล้วเลือกอัตราส่วนหน้าจอเป็น เก้าต่อสิบหก นะคะ เพราะว่าคลิปของเราเป็นแนวตั้ง เข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ค่ะ อันนี้ เมื่อได้คลิปวิดีโอลงมาแล้ว อันดับแรกเลยนะคะ เรามาตัดแต่งคลิปวิดีโอของเรากันก่อนค่ะ โดยพี่จะทำการหาจุดเริ่มต้นของคลิปวิดีโอนะคะ นี่นะคะ มาที่จุดเริ่มต้นของคลิปวิดีโอแล้วลองเล่นดูค่ะว่าเราจะเอาตรงไหน นี่นะคะ พี่จะเอาตรงนี้นะคะ ตรงที่พี่กำลังจะปัดมือ พี่ก็จะกดเข้าไปที่คลิปให้ขึ้นแถบสีเหลืองค่ะ แล้วเลือกที่กรรไกรเลือกแยกที่หัวอ่านนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้เราไม่เอาเรากดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วคลิปก็จะมาเริ่มต้นแบบนี้จ้า ปัดมือ ปัดมือ แล้วก็หยิบไอคอนขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ พอถึงตรงที่หยิบตรงนี้นะคะ ให้น้องๆตัดคลิปตอนที่เราหยิบขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ หยิบขึ้นมากดเข้าไปที่คลิปให้ขึ้นแถบสีเหลือง แล้วเลือกที่กรรไกรค่ะ เลือกแยกที่หัวอ่านนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนต่อไปค่ะ หาจุดที่เรากำลังดึงแว่นออกมาจากมือตัวเองนะคะ เมื่อเจอแล้วให้กดที่แยกที่หัวอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัดคลิปแบ่งออกแบบนี้ ตรงกลางนี้นะคะ ระหว่างที่คนกำลังส่งแว่นให้เราเนี่ย เราไม่เอานะคะ ให้เรากดลบทิ้งที่ถังขยะไปเลยจ้า แล้วคลิปมันก็จะมาต่อกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดู หยิบแว่นขึ้นมา แล้วก็เอาแว่นออกมาเลยค่ะ ช่วงตอนที่คนส่งแว่นให้เราเนี่ย มันก็จะหายไปนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนต่อไปเลยค่ะ เป็นปัดมือ แล้วก็หยิบนี่นะคะ ตอนที่เราหยิบไอคอนมงกุฎเนี่ย ให้เราหยุดตรงที่เรากำลังจะหยิบนะคะ นี่นะคะกำลังจะหยิบตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกที่กรรไกรนะคะ เลือกแยกที่หัวอ่าน ตัดแบ่งตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนต่อไปค่ะ ให้ถึงตรงที่มีมงกุฎวางไว้บนมือเราแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เรากดที่แยกที่หัวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ส่วนช่วงที่คนกำลังส่งมงกุฎให้เราเราไม่เอานะคะ เรากดลบทิ้งที่ถังขยะไปเลยค่ะ มันก็จะต่อกันแบบนี้จ้า เดี๋ยวลองเล่นดู นี่นะคะ ปัดมือ แล้วก็หยิบมงกุฎขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้ ช่วงที่คนส่งมงกุฎให้เราก็จะหายไปจ้า แล้วก็จบคลิปเลยค่ะ เมื่อตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการใส่ไอคอนอันแรกค่ะ นี่นะคะ จุดเริ่มต้นของคลิป ทำการใส่ไอคอนโดยกดเข้าไปที่ layer ค่ะ แล้วเลือกที่ตัวอักษรนะคะ กดเข้าไปในนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์จ้า ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่อยู่ของไอคอนวงกลมยิ้มอันนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีไอคอนมากมายให้เราเลือกเลยค่ะ ตรงนี้น้องๆก็เลือกเอาเลยนะคะ ตามที่น้องได้วางแผนไว้ สำหรับพี่นะคะ ตัวแรกจะเป็นอันนี้ค่ะ อันที่เป็นปาร์ตี้นะคะ ไอคอนปาร์ตี้ตัวนี้จ้า เมื่อได้ไอคอนลงมาแล้วก็กดขยายนะคะ แล้วเอาไปวางไว้ซ้ายมือสุดค่ะ ในตอนนี้ไอคอนก็จะยังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ วิธีการทำให้ไอคอนเคลื่อนที่ได้ก็คือ ให้น้องๆกดถูกต้องตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วกดเข้าไปที่แถบไอคอนที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ตัวไอคอนอันนี้ แล้วเลือกเครื่องมือกุญแจด้านซ้ายมืออันนี้ค่ะตัวกุญแจนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้ไอคอนสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ โดยมันจะขึ้นจุดนะคะ นี่จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งเราจะให้ไอคอนชิดอยู่แบบนั้น เราให้เราค่อยๆเลื่อนหาตอนที่พี่กำลังจะตีไอคอนนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่พี่กำลังจะตีไอคอนเข้าไป ให้เราขยับไอคอนมาถึงตรงที่หน้าตัวเราแบบนี้ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะคะ ตอนที่เรากำลังจะตี ก็ให้เอาไอคอนมาอยู่ที่หน้าตัวเราแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เลื่อนหาจุดที่สาม จุดที่สามคือจุดที่พี่ตีเข้าไปแล้วนะคะ นี่ตีเข้าไปแล้วค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวไอคอนโดยไม่ต้องขยับอะไรนะคะ กดเข้าไปเฉยๆ ให้ขึ้นจุดที่สามแบบนี้ค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่สี่ ก็คือตอนที่พี่เอามือลงแล้วนะคะ นี่นะคะ พอตีไอคอนเสร็จแล้ว พี่เอามือลงแล้ว ตรงนี้คือจุดที่สี่ จุดที่สี่ให้น้องๆเลื่อนตัวไอคอนออกไปจากตรงนี้ค่ะ ออกไปจากหน้าจอเลยแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดสี่จุดค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดูทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่แรก นี่เข้ามาแล้วก็ออกไป มันจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้น้องๆทำตามพี่นะคะ ทั้งหมดสี่จุด เมื่อเราทำตัวแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหาตอนที่ไอคอนตัวแรกออกไปค่ะ เพื่อที่จะใส่ไอคอนตัวที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปที่ layer แล้วเลือกที่ตัวอักษรนะคะ พิมพ์ไอคอนตัวต่อไปก็จะได้ไอคอนมา แล้วน้องๆก็เอาไอคอนตัวนี้นะคะ ไปวางไว้ด้านซ้ายมือเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าไปที่กุญแจค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นจุดที่หนึ่ง ให้เราค่อยๆขยับไปหาจุดที่สองนะคะ ก็คือจุดที่เรากำลังจะตีค่ะ นี่ แล้วเราก็ลากตัวไอคอนออกมาอยู่ที่หน้าเรานะคะ ก็จะได้เป็นจุดที่สอง ต่อไปจุดที่สามนะคะ เลื่อนไปหาตอนที่เราตีไอคอนเข้าไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เราตีไปที่ตัวไอคอนแล้ว ก็ให้เรากดเข้าไปที่ไอคอนในวิดีโอเฉยๆนะคะ ไม่ต้องขยับ เสร็จแล้วเลื่อนไปหาจุดที่สี่ค่ะ ค่อยๆขยับไปหาจุดที่สี่ ก็จะเป็นจุดตอนที่เราเอามือลงแล้วนะคะ หลังจากที่ตีไอคอนแล้ว นี่ตีไอคอนแล้ว แล้วก็เอามือลงแบบนี้ค่ะ เข้าไปที่ตัวไอคอนแล้วลากออกมาจากวิดีโอแบบนี้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดู ได้แล้วนะคะ สองตัว ตัวที่สามของพี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใส่แว่นอันนี้ค่ะ พี่ก็จะเอาไปไว้อยู่ข้างซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วกดเข้าไปที่กุญแจนะคะ แล้วเลื่อนหาตอนที่เรากำลังจะหยิบค่ะ นี่นะคะ พี่กำลังจะหยิบไอคอน ก็ให้เลื่อนตัวไอคอนออกมาตรงกลางตัวพี่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราปรับไอคอนตามมือเราเลยค่ะ นี่นะคะ พี่จะค่อยเลื่อนพื้นที่การทำงานด้านล่างนะคะ ว่ามือขยับถึงไหนแล้วก็เลื่อนตัวไอคอนตามไปนะคะ ขยับพื้นที่การทำงานด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยเลื่อนไอคอนตามมือไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ไปจนถึงจุดที่พี่กำลังจะดึงแว่นออกนะคะ นี่นะคะ พี่กำลังจะดึงแว่นออกแบบนี้ค่ะ ให้เรากดที่ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ตัวไอคอนให้ขึ้นแถบสีเหลืองค่ะ เลือกกรรไกรนะคะ เลือกแยกที่หัวอ่านค่ะ ไอคอนด้านหลังอันนี้มันก็จะถูกตัดมาเป็นก้อนนี้ค่ะ ให้เรากดลบทิ้งได้เลยค่ะที่ถังขยะ แล้วให้น้องกลับมาที่ไอคอนแว่นนะคะ ตรงปลายๆนี่นะคะ ที่เราตัดทิ้งไปแล้ว เอาตรงปลายๆที่ยังมีไอคอนแว่นอยู่ค่ะ ให้เลือกไปที่ layer นะคะ แล้วเลือกไปที่ตัวอักษร ไปพิมพ์ไอคอนที่เป็นร้องไห้มานะคะ ที่มันทำหน้าเศร้าของพี่จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วพี่ก็จะขยายใหญ่เอาไปวางทับค่ะ วางทับกันให้สนิทแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวลองเล่นดู นี่นะคะก็จะเห็นว่าพอเราหยิบแว่นออกจากตัวไอคอนที่ใส่แว่นแล้วเนี่ย มันจะกลายมาเป็นตัวร้องไห้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันต่อกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วน้องๆก็อย่าลืมสร้างการเคลื่อนไหวให้กับตัวไอคอนร้องไห้นี้ด้วยนะคะ เข้าไปที่กุญแจแล้วค่อยๆขยับตามมือแบบนี้เลยค่ะ พอถึงช่วงตรงที่เรากำลังจะดีดไอคอนนะคะ ให้เราดีดออกไปก่อนนะ ให้มือเราดีดออกไปก่อนแล้วค่อยขยับไอคอนออกไปจ้า แบบนี้เดี๋ยวลองเล่นดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วพี่ก็จะมาทำตัวที่ห้ากันเลยนะคะ สำหรับตัวที่ห้านี้ก็จะทำเหมือนตัวที่หนึ่งและสองเลยค่ะ ที่จะทำเป็นทั้งหมดสี่จุดนะคะ ให้ไอคอนเลื่อนออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวที่หกค่ะ ตัวแฮมเบอร์เกอร์นี้ พี่ก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะแฮมเบอร์เกอร์ ดังนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำสี่จุดนะคะ ให้มันเลื่อนออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้มงกุฎนะคะ ก็เอาไปวางไว้ด้านซ้ายมือก่อนจ้า ขยับพื้นที่การทำงานมาด้านขวามือนิดนึงนะคะ แบบนี้ก่อนที่เราจะคว้า แล้วเราก็เลื่อนมงกุฎมาที่กลางตัวเราค่ะ แล้วพอเราจับไปที่มงกุฎแล้วเนี่ย พอมีมงกุฎมาอยู่ในมือเราแล้วนะคะ มงกุฎจริงๆ มาอยู่ในมือเราแล้วแบบนี้ ให้เรากดเครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วกดเข้าไปที่ตัวไอคอนมงกุฎอีกครั้ง เลือกที่กรรไกรค่ะ เลือกแยกที่หัวอ่าน ตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วลบส่วนด้านหลังทิ้งไปเลยจ้าให้มันมาสิ้นสุดแค่ตอนที่เราจับมงกุฎแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นมงกุฎจริงๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่เสียงเพลงกันเลยนะคะ วิธีการใส่เสียงเพลงของพี่ก็คือ พี่ก็จะเข้ามาที่ TikTok นะคะ แล้วก็เข้าไปที่แผ่นเสียงที่พี่สร้างไว้ค่ะ นี้ก็จะเป็นเพลงนี้ค่ะ ถ้าน้องๆอยากสร้างแผ่นเสียงไว้ใช้เองดูที่ TikTok Ep สามสิบเก้า เลยนะคะ วิธีการสร้างแผ่นเสียงค่ะ ใน YouTube นี้ อี พี ที่แล้วเลยค่ะ แต่อันนี้นะคะ พี่ได้สร้างแผ่นเสียงแล้วลงคลิปไว้แล้ว น้องๆสามารถมาใช้เสียงเพลงนี้ได้เลยค่ะ โดยกดเข้าไปที่คลิปของพี่นะคะ แล้วกดบันทึกคลิปพี่นี้เลยค่ะ กดที่จุดๆสามจุดแล้วกดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้คลิปเสียงนี้ก็จะอยู่ในเครื่องของน้องๆแล้วนะคะ กลับมาที่โปรแกรม KineMaster เพื่อเอาเสียงมาใส่คลิปของเราเลยค่ะกลับมาที่ KineMaster เลือก Media เลยค่ะ แล้วเข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดออกมาจาก TikTok นะคะ อยู่ใน Camera ค่ะ ก็จะเป็นคลิปนี้นะคะ ให้น้องๆกดเข้าไปที่คลิปนะคะ ให้ขึ้นแถบสีเหลือง แล้วเลือกหาคำว่าแยกเสียงออกมาค่ะ อันนี้เสียงก็จะถูกแยกออกมาอยู่ด้านล่างแบบนี้จ้า ส่วนคลิปวิดีโอที่เรามานะคะ เราไม่เอาเรากดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสียงก็จะเข้ามาอยู่ในคลิปเราแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดูรอบสุดท้ายเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยจ้า กดบันทึกที่ตรงนี้เลยค่ะ กดการส่งออกตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเลือกความละเอียดและ frame rate ตามนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Export อีกครั้ง เพียงเท่านี้คลิปวิดีโอก็ถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเอาไปโพสต์ได้ใน TikTok แล้วนะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Fern for Fun ด้วยนะคะ